สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ คณะกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยวสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อศึกษาดูงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษและการปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอด ชาวบ้านตำบลแม่กะสาที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานแป้งมันเดือดร้อนยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินการทำงานการจัดกาดเซยอง2แผ่นดิน คณะกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยวสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อศึกษาดูงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษและการปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากนายสุธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากและดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดดร.ชัยณรงค์มะเดชะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ระมาดพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับนายชวลิตวิเศษสิทธิกุลนายกเทศมนตรีตำบลบางจักประธานคณะกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยวสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยพร้อมคณะที่เดินทางมาศึกษาดูงานในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตามที่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญการพัฒนาพื้นที่ชายแดนตลอดจนแผนการลงทุนและการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนทั้งนี้จึงนำคณะศึกษาดูงานและจัดการประชุมคณะกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยว สมาคมสันนิบาต เทศบาลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 ในการนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากถึงความคืบหน้าในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากในภาพรวมและด้านความพร้อมต่างๆของพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก จากนั้นได้ร่วมรับฟังการบรรยายจากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดเรื่องบทบาทของท้องถิ่นและเทศบาลนครแม่สอดกับการพัฒนาท้องถิ่นรูปแบบพิเศษและเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและแนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนให้สอดคล้องกับบริบทในท้องถิ่นที่ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจุดแข็งและสถานการณ์การลงทุน ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตากพื้นที่แม่สอดในด้านความสนใจของนักลงทุนในเขตพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดการทำงานของคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้านการเร่งรัดแก้ไขผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากในเขตเทศบาลนครแม่สอด การขอใช้พื้นที่บริเวณข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดที่จะทำเป็นศูนย์ราชการและเอกชนและสิ่งที่ต้องทำในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอดอาทิระบบผังเมืองระบบสาธารณูปโภคเช่นถนนท่อระบายน้ำไฟฟ้าประปาระบบสื่อสารโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยระบบป้องกันอุทกภัยระบบรักษาความปลอดภัยเป็นต้นรวมถึงการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถจัดบริการสาธารณะที่มีคุณภาพแก่ประชาชนและรองรับการเจริญเติบโตของพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้เพื่อเป็นข้อมูลให้ทางสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยได้จัดทำประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่บทบาทหน้าที่และภารกิจต่างๆแผนพัฒนาของพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากต่อไป
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินการทำงานการจัดกาเซยองสองแผ่นดินค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดมอบหมายให้นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุลรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดเป็นประธานการประชุมคณะทำงานกาเซยองสองแผ่นดินตามที่เทศบาลนครแม่สอดได้รับนโยบายจากจังหวัดตากผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดำเนินการจัดตลาดกาเซยองสองแผ่นดิน โดยได้กำหนดจัดในทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด และได้เริ่มจัดไปแล้วในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2558 ที่ผ่านมา โดยเทศบาลนครแม่สอดได้ตั้งคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินการทำงาน เพื่อประเมินผลการดำเนินงาน สรุป ปัญหา อุปสรรค แนวทางแก้ไข โดยพบว่ายังต้องมีการปรับปรุงและแก้ไข ในส่วนของแสงสว่างที่ยังไม่สว่างพอ การจัดแผงขายของควรให้อยู่ในระดับเดียวกัน ควรมีการจัดเจ้าหน้าที่ประจำอยู่บริเวณงาน ไม่ควรมีรถเข็นของผู้ประกอบการเข้ามาในบริเวณงาน ควรมีแคร่ให้กับผู้ที่นั่งชมการแสดงและรับประทานอาหาร และควรมีจุดทิ้งขยะวางในที่ที่เหมาะสม และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เข้ามาในงานทิ้งขยะในที่ที่เทศบาลจัดไว้ให้ ทั้งนี้การประชุมในครั้งนี้เพื่อนำไปปรับปรุง ให้การจัดกาดเซยองสองแผ่นดินในครั้งต่อไป มีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น และเพื่อสร้างความสวยงามสอดคล้องกับวัฒนธรรม และเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการอีกด้วย
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณเทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2558 ค่ะ
กลุ่มงานสาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดและชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมร่วมประชุมชี้แจงข่าวสารประจำเดือนพฤศจิกายนและบรรยายให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพผู้สูงอายุณที่ทำการชุมชนบัวคูณเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนางมาลัยเอื้องอ้ายประธานชุมชนบัวคูณและนายระยองศรีพุ่มหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณนำผู้สูงอายุร่วมประชุมพร้อมจัดกิจกรรมซึ่งประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตวัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนักให้กับสมาชิกผู้สูงอายุกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิจากนั้นเป็นการชี้แจงข่าวสารจากทางนักศึกษาภาควิชาการส่งเสริมสุขภาพคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาที่ได้ลงพื้นที่ชุมชนบัวคูณเพื่อทำการวิจัยเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนโดยจากการลงพื้นที่หาข้อมูลแล้วก็ได้มีการพบปะกับผู้สูงอายุเพื่อเป็นการรับฟังแนวคิดของผู้สูงอายุในด้านการแก้ไขปัญหาที่ได้พบภายในชุมชนโดยการแสดงความคิดเห็นว่าปัญหาข้อใดควรได้รับการแก้ไข ปัญหาเป็นอันดับต้นๆ และควรจะทำเช่นไรในการแก้ไขปัญหา โดยปัญหาด้านสุขภาพที่พบมากที่สุดคือ ประชาชนภายในชุมชนมีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานเป็นอันดับต้นๆ ส่วนปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม คือปัญหาด้านมลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศ และอุบัติเหตุบนท้องถนน ปิดท้ายด้วยกิจกรรมการออกกำลังกายและร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
บริษัทไทยเบเวอเรจร่วมกับอำเภอแม่สอด มอบผ้าห่มให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ค่ะ
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด ตัวแทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับอำเภอแม่สอด มอบผ้าห่มให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจำนวน 1,500 ผืน ตามโครงการไทยเบฟรวมใจ ต้านภัยหนาว 2558 สู่ปีที่ 16 โดยนายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายปรีชาเก่งกล้า ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะ โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาว ให้กับตัวแทนชาวบ้านที่เข้ามาร่วมรับมอบ 300 คน และส่วนผ้าห่มที่เหลือ ทางเจ้าหน้าที่จะได้มอบให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอีก 9 ตำบล ที่เหลือนำไปมอบให้ชาวบ้าน ด้วยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด ได้จัดโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว มาตั้งแต่ปี 2543 จนก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 โดยได้มีการมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุและผู้พิการ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว ในแต่ละพื้นที่ ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานไปแล้ว ถึง 3,200,000 ผืน
ชาวบ้านตำบลแม่กะสาที่ได้รับผลกระทบ จากโรงงานแป้งมันเดือดร้อน ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ
บริเวณหน้าที่ทำการสำนักงานที่ว่าการอำเภอแม่สอด ตัวแทนชาวบ้านตำบลแม่กะสากว่า 100 คน นำโดย นายสมเกียรติทิยอด กำนันตำบลแม่กะสา ร่วมเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียน ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตากผ่านนายอำเภอแม่สอด โดยมีนายปริญญาสายโรจน์ ปลัดอำเภอแม่สอด ได้เป็นตัวแทนนายอำเภอแม่สอด รับมอบเอกสารหนังสือจากชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบโรงงานแป้งมันสำปะหลัง โดยใจความหนังสือร้องเรียน เนื่องจากตำบลแม่กะสามี 16 หมู่บ้าน ได้มีโรงงานแม่สอดสตาร์ท มาตั้งโรงงานอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านแม่กื้อสามท่า ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากการส่งกลิ่นเหม็นของทางโรงงาน รัศมีประมาณ 7-8 หมู่บ้าน ทำให้เกิดผลกระทบ เกิดโรคทางเดินหายใจ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เกิดมลภาวะเป็นพิษ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในตำบลแม่กะสาเป็นอย่างมาก อีกทั้งตำบลแม่กะสา มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
คณะศรัทธาวัดในแต่ละตำบล ร่วมใจกันเรี่ยรายเงิน เพื่อทำบุญทอดกฐินสามัคคี ภายในตลาดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ในเขตตลาดเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะศรัทธาวัดแต่ละตำบล เช่น ตำบลมหาวัน ตำบลแม่ปะ ตำบลแม่ตาว ต่างนำขบวนแห่ต้นเงินกฐินสามัคคีวัดของตน มายังพื้นที่ตลาดแม่สอด เพื่อเรียรายเงินสมทบในช่วงเทศกาลงานบุญทอดกฐิน ซึ่งประเพณีการทอดกฐินในแต่ละปีกำหนดให้มีการจัดทอดกฐินขึ้นภายใน1 เดือน หลังประเพณีออกพรรษา โดยวัดที่จะสามารถรับกฐินได้ ต้องมีพระภิกษุจำพรรษาโดยไม่ขาดพรรษาเลย ไม่ต่ำกว่า5 รูป และแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้ปีละ1 ครั้ง การทอดกฐินเป็นการละทาน ตามพระวินัยกำหนดการไว้ คือ ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใครจะทอดกฐิน ก็ให้ทอดได้ในระหว่างระยะเวลานี้ จึงได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมา จนทุกวันนี้ การทอดกฐินในปัจจุบันถือว่าเป็นทานพิเศษ กำหนดเวลาปีหนึ่งทอดถวายได้เพียงครั้งเดียว ตามอรรถกถาฎีกาต่างๆ พอกำหนดได้ว่าชนิดของกฐินมี2ลักษณะคือ 1. จุลกฐิน การทำจีวรพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ทุกฝ่ายต้องช่วยกันทำให้เสร็จภายในกำหนด1 วันและ 2. มหากฐิน คืออาศัยปัจจัยไทยทานบริวาร เครื่องกฐินจำนวนมากไม่รีบด่วน เพื่อจะได้มีส่วนหนึ่งเป็นทุนบำรุงวัด คือทำนวกรรมบ้าง ซ่อมแซมบูรณะของเก่าบ้าง ปัจจุบันนิยมเรียกกันว่ากฐินสามัคคี
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาวรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ